มีลูกค้าถามมาหลายคนนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ มันมันรุนมาตั้งแต่โรงงานแล้ว นี่ครับรถใหม่
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่างนันวันว่างๆ เราจะไปส่งของสุพรรณบุรีอยุธยามีออเดอร์ผ่านไถนาสี่ตู้หาไล่ข้างรูพินสองและชุดแปลงแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำชุดแปลงขัดก้อนขาอยู่หนองย่าใสสุพรรณบุรีขาติดต่อมาบอกว่าไม่เคยใช้เคยใช้เป็นรุดรูปเตะเราจึงโอเคลงคิวไปทำให้ถึงที่บ้าน
ยิ่ง มี คะ ลูก ลูก คะ เพราะ
ว่าเป็นทางผ่านถึงบ้านลูกค้าแล้วไม่รอช้าเอาอะไรและอุปกรณ์ลงก็รอบนี้มาส่งน่าจะประมาณสองวันว่าลูกค้าให้ไปเทสผ่านทั้งหมดสี่ตัวเมื่อเราเอาของลงรถเสร็จแล้วจะมาทอดอะไรกันโครงตัวนี้เป็นโครงสยามพัดเอ็กปัญหายอดฮิตคือคลัตช์ไหมอุปกรณ์อะไรต่างๆเปลี่ยนทีก็ราคาสูงลูกค้าบอกว่าช่วงนี้งบน้อยจะได้จบปัญหาไปเลยทีเดียว
อา รีบ ลอน วัน เลย ก็ อืม อืม ลุก ที่ช่าง
ไม่รอช้าทอดคอเฟรมออกก่อน
อันนี้
ไว้หน่อยลูกค้าทอดกันคนรอไว้แล้วสังเกตดูเวลาใช้คลัตช์เราต้องใช้สายพานตึงๆเป็นลูกเตะแล้วเราต้องใช้สายพานอีกแบบนึงไปเป็นการถอดที่ครอบโมเล่หรือคลัตช์เราต้องถอดตรงนี้ออกให้หมดเลยหนึ่งชุดของเรา
ถ้า ถ้า เอา อ ใน
ห้าพันสามร้อย บาทจะมีชุดคันซาบมีตัวยกสายพานมีสปริงเบรกใหม่ให้ปกติแล้วก็ใช้ของเดิมก็ได้นะพอดีของลูกค้าเสียมาดูบูธแปลงวินกันบูธแปลงวินของเราก็มีขายแยกนะของเราสั่งตรงจากโรงงานเลยนี่เป็นส่วนประกอบของชุดคันเราใช้วินทีเฮวินหน้าแพดของทีเฮเหนียวหนาแน่นทนทานมากๆที่ให้ลูกค้าเราใช้อย่างดีไปเลยกันไปยาวๆไปเราจะมาดูการทอดสายคลัตช์กันไม่ยากน้องสาวพี่ช่างยังทอดได้เลยลูกค้าสามารถสั่งไปติดตั้งเองก็ได้
ก็ มี บ้าง ของ อันนี้ เรา วิ วิน ใช้ ออก ออด ลูก ทาง
เรามีรูปและวิดีโอสอนการติดตั้งชุดแปลงคลัตช์ของเราแล้วแต่คนลูกค้าบางคนสงสัยมาถามเราโรงงานทำมาไม่ดีหรือไง
นะ ชอบ ว่า ได้
ต้องแปลงต้องเปลี่ยนโรงงานทำมาดีอยู่แล้วค้าถนัดแบบนี้สะดวกใช้เป็นลูกเตะอีกอย่างขาดไม่ได้หลายโลกเงินในกระเป๋าก็เบาเหมือนกันนะ
ลง ลูก และ เข้า ฮ่าฮ่าฮ่า
พูดมาตั้งนานแล้วยังถอดที่โคกขัดไม่ออกน็อตด้านหลังมีสองตัวต้องไขออกเสร็จแล้วก็อยู่
เลย ไทย ออก
ออกไปเป็นการถอดน็อตที่โมเดนี้คือสำคัญมากห้ามทำหายว่าเดี๋ยวเราต้องมาใส่ลบกับบูดี้สายพานออกให้หมดทั้งสองเส้นว่าเราดึงวินออกไม่ได้มันติดกับสายพานต้องใช้คอนี่ใช้มือแทนนี่มันมือเล็กทรงพิฆาตนี่นะแถมคอออกซะด้วยนะแกะชุดคัดกับโมเล่ออกแล้วก็จะมาแกะเบรกให้ลูกค้าพี่ๆทุกคนสังเกตดูอันนี้คือเบรกโรงงานนะ
อัน หอย เพราะ ปกติ ฮ่าฮ่าฮ่า เรา หก เบรกเดิมโรงงานคือดีที่สุดแล้ว
อันนี้คือเบรกเพลากลาง ถ้าเราใช้งานไปใช้งานมาเกียร์เราสามารถเบรกเกียร์ว่างได้เราถึงทำเป็นเบรกเดิมโรงงานไม่ใช่เบรกนอกแต่แล้วแต่คนชอบนะ
หลุด อัง แต่
แบบนี้เราไม่ว่ากันเราจะมาอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ
เรา หลัก
การและเหตุผลที่ลูกค้าสงสัยถอดชุดคลัตช์ตรงนี้ออกให้หมดเลย
ต้อง
มีลูกค้าบางคนสงสัยอีกอย่างหนึ่ง
นี่ วันนี้มีลูกค้าถามมาหลายคนด้วยมีลูกค้าถามมาหลายคนนะครับไม่ต้องตกใจครับมันมันรุนมาตั้งแต่โรงงานแล้ว นี่ครับรถใหม่ นี่
เมื่อพี่ช่างอธิบายแบบนี้ลูกค้าบางคนก็สบายใจได้
เป็นแบบ
นี้ทุกตัวลูกค้าเคยซื้อของใหม่ป้ายแดง
มาแปลง
ระบบคลัตช์ทันทีเราลองจับดู
เรา ก็
ลุ้นแบบนี้แล้วเราก็สังเกตหลายๆตัวจากประสบการณ์ทุกตัวจริงๆไปเป็นการใส่ชุดคันซ่าน็อตไม่เสียเราก็จับน็อตเลยเสียเราจะเชื่อมติดให้ลูกค้าไม่ต้องตกใจเอ๊ะทำไมของผมเชื่อมของผมไม่เชื่อมอันนี้น็อตดีไม่ต้องเชื่อมเราก็จับน็อตให้แน่นได้เลยต่อไปเป็นการเชื่อมคันซับเราต้องติ๊กให้มันอยู่ก่อนแล้วค่อยเชื่อมทีเดียว
เรา ลุ้น ออก ห้า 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 ตัว ต่อ เล็ง
ให้ดีๆแล้วเชื่อมเชื่อมแบบนี้เราไม่ต้องใช้น้ำตาลนะ
อุ๊ย
เป็นไงเกือบหล่นใส่ส้นเท้าเลย
นะ
นะหลบทันถ้าไม่ทันนะบวมนะมือแต่ละดีให้เลือดทุกวันจริงๆลองอีกรอบหนึ่งจะได้ไหมขาไม่ต้องกลัวหลุดมีตำหนินะทางเราจะเก็บสีให้เนียนเหมือนออกใหม่มาจากโรงงานเลยล่ะฮ่าฮ่า
แต่ มี เอา ลูก เดี๋ยว เหมือนออก เป็น
ไงทำดีก็ทำเป็นนะใจทำทุกระเบียบนิ้วจริงๆเชื่อมงานออกงานตัดพี่ช่างจัดได้หมดชีวิตช่างบ้านนอกช่างน่าสงสารจริงๆลูกน้องไม่มีทำเองซะทุกอย่างเลิกงานไม่ยากจนรับงานทุกอย่างที่ได้เงินทำไปเถอะชีวิตเราต้องใช้เงินอย่างน้อยยังได้ค่าหมูกระทะให้แอดมินกินให้กินอะไรอร่อยอร่อยก็มีความสุขแล้ว
ตั้ง งาน โอ้ ลูก ไม่เลือก อีกเยอะ ออกไปเป็นการเชื่อมขายุกล้อ
เพราะว่าเราต้องเอาคันซับมาใส่ตรงนี้เราต้องเชื่อมติดไปเลยนะเชื่อมให้หมดทั้งสองด้านเลยว่าเราต้องทำให้แน่นหนาสุดๆเป็นการใส่ขายกล้อ
เรา ว่า ต่อไป ใส่
ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยน็อตจับให้ไม่ต้องกลัวรูดตรงน็อตสามารถปรับได้นะหมุนหมุนก็ปรับได้เสร็จแล้วก็เอาน็อตใส่เลยเรามาดูวิธีการใส่บูทกันบ้างเสร็จแล้วเราก็นำน็อตมาใส่ให้แน่น
มี อัพ เรา ถ้าใส่บูท ใส่
ขายกล้อให้เรียบร้อยให้เสมอกัน
ลิง เรา
ต้องใส่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังไขน็อตให้แน่นเลยนะอันนี้เป็นการใส่เบรกแปลงทัดของเราใช้เบรกเดิมโรงงาน
ไข อัน ชุด แบบ
ที่บอกไปในต้นคลิป safety และปลอดภัยสุดๆขายของเราต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ
เรา ข้อ
ดีข้อเสียและปัญหาตามมาต่างๆ
ส่วน
ใหญ่พี่ช่างจะติดตั้งให้ลูกค้าเองลูกค้าเข็นมาที่อู่ว่าเราจะได้อธิบายวิธีการใช้งานไปเป็นการใส่วินลูกค้าเลือกเป็นวินหน้าแป้
ให้ลูก เพราะ ต่อ นา
ลูกค้าเป็นนากึ่งลมมาใช้ได้กับดินที่มีลูกหรือไม่ลมก็ได้ค้า
สาม ถ้าลูก เบื่อการคลัตช์ไม่ถนัดใช้คลัตช์ลูกค้าสามารถ
ไม่ ลูก ติดต่อได้เลย
ทางเรามีบริการนอกสถานที่ด้วยนะ ต้องรอไปเป็นรอบๆพี่ช่างไปส่งผ่านหรือไปส่งงานทางเราจะอัปเดตตลอด
นะ รอบ พัน หน้า
เพจแอปสีฟ้าทักหาพี่ช่างลงคิวแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลย
ฟ้า ใส่
วินลิงให้เรียบร้อยแล้วใช้น็อตจีต่อไป
จับ
การเดียวกันหลักการเหมือนกันทุกอย่าง
เป็นการตั้งสายพานการตั้งสายพานเดี๋ยวมาฟังพี่ช่างกัน
มันก็ใช้ระบบวิธีการตั้งสายพานก็การตั้งสายพานก็จะคือตรงเนี้ยเขาเรียกว่ากึ่งกลางของสายพานเนี่ยถ้าเราบีบเนี้ยเตะท้องลูกค้าว่าอุ้ยเตะท้องนี้มันจะใช้ได้หรือมันใช้ไม่ได้โลก พอขึ้นโลกมันจะตึงมันจะตึงเพราะว่าตอนเราขึ้นโลกมันขึ้นทางท้ายนี่ละมันไม่ได้ขึ้นตรงกลางอะ ถ้าขึ้นตรงกลางนะยังไงมันก็ตั้งไม่ได้เนี่ย พอขึ้นโลกตึงปิ๊ และช่วงระยะมันจะมีของมันพอดีสองนิ้วซอดสามนิ้วซอดเนี่ยช่วงระยะมันนะสองนิ้วซอดสามนิ้วซอดอีนี้ซอดมากซอดน้อยก็คืนอยู่กับกำลังเครื่องเรา
โอเคเมื่อลูกค้าฟังพี่ช่างอธิบายการตั้งสายพานเสร็จต่อไปเป็นการอธิบายการใช้งานการดูแลรักษา
ต่อ และ เราเก็บสีให้แบบเนียนๆเลยนะ
สีเดิมโรงงานเหมือนใครเห็นก็นึกว่ามาจากโรงงานฮะ
เป๊ะ ฮะ
ต่อไปเป็นการสอนวิธีการใช้คนสงสัยว่าแปรงคลัตช์ไปแล้วเข้าเกียร์ยากหรือเปล่าเดี๋ยวมาชมกัน
บาง เดี๋ยว
เห็นปะเกียร์เกินไม่มีดังเลยเนี่ยใส่เกียร์ว่าง คือวิธีที่เราเข้าเกียร์เราก็จอดผีเครื่องเนี้ยจอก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  พี่แต่น็อตน็อตโมเล่พี่เหมือนวินมันหลวมหรือว่าไงนะวินหน้ามันโบกงี้นะวินหน้าเครื่องอะ แต่บางครั้งบางทีถ้าเกียร์มันไม่เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่ยกห่างช่วยนิดนึง ถ้าเกียร์ไม่เข้าร้อยเลยนะยกห่างช่วยนิดนึงขยับหน่อยๆก็ได้เนี่ย เหมือนให้มันหาจังหวะรอบเฟืองมัน เพราะเราเป็นลูกเตะมันได้เปรียบอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ยขนาดเกียร์สอง อ่ะใส่เกียร์สามเลยนะ
ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อศูนย์เก้าหกเก้าเจ็ดสองสามศูนย์สาม
ได้
ช่างนันวันว่างๆเบอร์นี้เบอร์เดียวขอบคุณค่ะ
หนึ่ง